ครัวดินเผา ครัวดินเผาเป็นร้านอาหารที่มีจุดเด่นในเรื่องของเมนูอาหาร โดยมีทั้งอาหารในโซนยุโรปเช่น สเต็กที่ทางร้านนำสูตรมาจากแคนาดา มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร และอาหารพื้นเมืองเช่น ข้าวคลุกน้ำพริก ซึ่งในแต่ละประเภทอาหารก็จะมีรสชาติในสไตล์นั้นๆ อย่างชัดเจน โดยอาหารที่เรียกได้ว่าเป็น signature ของทางร้านก็คือ สเต็กเนื้อที่ใช้การหมักแบบธรรมชาติ ไม่ใช้เบกกิ้งโซดาและผงชูรสทำให้เกิดความกลมกล่อมแบบธรรมชาติ และในส่วนของการตกแต่งร้าน ทางร้านได้ปลูกต้นไม้ภายในบริเวณร้าน และใช้เครื่องปั้นดินเผาในการตกแต่งทำให้รู้สึกผ่อนคลาย พร้อมกับทานอาหารอร่อยๆได้อย่างเพลิดเพลิน